We are cheer, we are cheer, we are cheer, เชียร์ไทยแลนด์
ในช่วงเชียร์ช้างเผือกวันนี้นะครับ เราจะพาไปกันที่โรงเรียนหนองเรือวิทยาอำเภอหนองเรือจังหวัดขอนแก่นนะครับเชื่อไหมครับว่าที่นี่นั้นเคยสร้างนักวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติมาแล้วหลายคนครับ แต่จนถึงขณะนี้อย่างน้อย เก้าสิบ คนครับที่ยังคงเดินตามฝันของรุ่นพี่ มีการฝึกซ้อมฝึกปรือฝีมือตลอดเวลาครับ
เป็นประจำทุกวันช่วงเย็นหลังเลิกเรียนของเหล่าบรรดานักตบลูกยางเยาวชนหญิงรุ่นอายุ สิบสี่ ปี ถึง สิบแปด ปี สังกัดสโมสรวอลเลย์บอลไทยเดนมาร์กหนองเรือวิทยา โรงเรียนหนองเรือวิทยา อำเภอหนองเรือ จังหวัดขอนแก่น รวมกว่า เก้าสิบเอ็ด ชีวิต ต่างภูมิลำเนา ต่างครอบครัว ตั้งแต่แรกรับผ่านการทดสอบร่างกายเข้ามา ใช้ชีวิตที่ศูนย์ฝึกวอลเลย์บอลแห่งนี้ร่วมกัน ทั้งฝึกซ้อมวอลเลย์บอล ควบคู่กับการเรียนภาคปกติ หก ปีจนจบการศึกษาในระดับมัธยม หลังเปลี่ยนชุดนักเรียนเป็นชุดกีฬาเพื่อลงฝึกซ้อม การเข้าแถวอย่างพร้อมเพรียง ที่หน้าอาคารโรงนอน รับฟังโปรแกรมการฝึกซ้อม จากอาจารย์บรรจงสมบัติ หัวหน้าโค้ชผู้ฝึกสอน ทีมวอลเลย์บอลหญิงเยาวชนสโมสรไทยเดนมาร์ก หนองเรือวิทยา ก่อนเริ่มวอร์มร่างกาย โดยการวิ่งรอบสนามฟุตบอลภายในโรงเรียนเป็นที่คุ้นหน้าคุ้นตากันตามสื่อหลายสำนักเป็นอย่างมาก กับชื่อเสียงที่โด่งดังของทีมวอลเลย์บอลหญิง โรงเรียนหนองเรือวิทยา ที่เปรียบเสมือนเป็นศูนย์บ่มเพาะนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิง ฝีมือดีให้กับทีมชาติ และอีกหลายสโมสรด้วยกันหลายรุ่น มฤมลบุตรองค์ หรือน้องหญิง อายุ สิบสี่ ปี เป็นส่วนหนึ่งของทีมเยาวชนรุ่นอายุ สิบสี่ ปี รักในกีฬาวอลเลย์บอล หลังผ่านการคัดเลือกได้มาร่วมฝึกซ้อม และมีโอกาสได้ลงแข่งขันหลายรายการ มีฝีมือการเล่นที่โดดเด่น จนเป็นที่ต้องตาของหลายสโมสร
ก็หนูถนัดวอลเลย์บอลค่ะ หนูก็อยากเล่นเหมือนพี่ทัดดาว
อืม
พี่ทัดดาวเป็นคนมีน้ำใจ
แล้วในการฝึกแต่ละวันเนี่ยเราเราเราตั้งใจและเรามีความมุ่งมั่นขนาดไหน
ก็หนูก็มุ่งมั่นว่าอยากเป็นทีมชาติค่ะ
อืม
ก็อยากหารายได้ให้พ่อแม่
ดาวรุ่งอีกคนรุ่นอายุ สิบหก ปี น้องไดธีรติผิวขำ ถือเป็นรุ่นพี่น้องหญิง ผ่านบททดสอบมาก่อนแล้ว สอง ปี ต่างยังคงฝึกซ้อมอย่างสม่ำเสมอ เป็นประจำทุกวัน โดยความฝันอยากเก่งเหมือนรุ่นพี่ที่ติดทีมชาติ เรามีแรงบันดาลใจอะไรยังไงที่ที่ที่มาเล่น กีฬาวอลเลย์บอลณ
ค่ะ
จุดนี้
ก็ดูจากทีวีค่ะ เห็นที่เขาติดทีมชาติก็อยากเล่นค่ะ แล้วก็มาเล่นตรงนี้ค่ะ เห็นว่ามีสมัครก็มาเข้าดูค่ะ แล้วก็ติดเข้ามาค่ะ ก็เลย
แล้ว ผลงานตอนนี้ของเราเนี่ยอยู่ในขั้นไหน
ค่ะ
ตอนนี้อ่ะ
ตอนนี้ก็ได้เล่นชุด สิบสี่ ปีค่ะ ค่ะ แล้วก็ชุด สิบห้า ค่ะ สิบหก ก็กำลังซ้อมค่ะ
ความฝันของเราเนี่ยอยากได้อะไรกับกีฬา วอลเลย์บอล
ค่ะ อยากติดทีมชาติค่ะ เพราะว่าทีมชาติเป็นสิ่งที่ใฝ่ฝันมานาน
พี่ฝึกน้องถือเป็นระบบครอบครัวของที่นี่ที่ต้องดูแลกันเหมือนพี่กับน้องสิริขวัญบัวคำชุมหรือน้องขวัญที่ก้าวขึ้นแท่นไปเล่นรุ่นอายุ สิบแปด ปี แต่ก็ยังต้องมาฝึกซ้อมให้รุ่นน้องเป็นประจำก่อนลงสนามซ้อมกับทีม การฝึกซ้อมอย่างหนักตลอด ห้า ปีที่ผ่านมาทำให้น้องขวัญเริ่มมองเห็นอนาคตหนทางที่จะก้าวเดินต่อไปของการเป็นนักกีฬาวอลเลย์บอลอย่างไม่ย่อท้อสร้างฝันที่เป็นจริงให้กับตัวเองให้สูงที่สุด เรามีแรงบันดาลใจตรงไหนที่เลือกเล่นกีฬาวอลเลย์บอลอย่างนี้
ก็แบบว่าเห็นพี่เขาติดทีมชาติอย่างนี้ค่ะ แล้วก็มีแบบได้เงินเดือนเก็บ
อืม
รายได้อย่างนี้ค่ะแล้วก็แบบว่า อยากได้แบบว่าทำแบบ มีรายได้เก็บให้พ่อแม่อย่างนี้ค่ะ
อืม
ใช่ค่ะแล้วก็ไม่ต้องขอเงินพ่อแม่ใช้
อืม ตลอด เวลาตั้งแต่ เล่นมาตั้งแต่ประถมเนี่ย อ่าผลงานตอนนี้
ผลงานตอนนี้ก็ ไป การไฟฟ้ารอบประเทศปีนี้หนึ่ง ใช่ได้ที่สามค่ะ
แล้วในอนาคตเดี๋ยวเราคาดหวัง การเล่นกีฬาวอลเลย์บอลของเราเนี่ย ถึงจุดไหนอ่ะ
ก็ หนูว่า อยากเล่นแบบอยู่ในสโมสรดังๆอย่างเงี้ยค่ะดีๆค่ะ ไม่จำเป็นต้องแบบทีมชาติเสมอไปค่ะ
ดีดีดีมา ไม่ดันตะข่ายลูกไม่ดันตะข่ายบอลมายกเอาไม่ดันตะข่าย
เบื้องหลังความสำเร็จของนักกีฬาวอลเลย์บอลที่มีชื่อเสียงติดทีมชาติด้วยกันหลายคน มีจุดเริ่มต้นบ่มเพาะฝึกซ้อมจากอาจารย์บรรจงสมบัติโค้ชผู้ฝึกสอนผลักดันนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงฝีมือดีเข้าสู่วงการมาร่วม ยี่สิบ ปี แต่กว่าจะผ่านมาถึงจุดนี้ได้นั้นไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับโค้ชมือใหม่ที่เริ่มต้นไม่มีพื้นฐานด้านกีฬาวอลเลย์บอลแต่อย่างใดเมื่อ ยี่สิบ ปีก่อน
เริ่มเริ่มแรกก็จากโรงเรียนท่านางแนววิทยายนอำเภอแวงน้อยขอนแก่นนะน่าจะราว
ครับ
สองพันห้าร้อยสามสิบห้าหรือสามสิบหกราวนี้ เพราะว่ามันไม่มีโค้ชวอลเลย์บอลนะฮะ ผู้อำนวยการก็เลย ให้เราไปทำวอลเลย์บอล
แล้วอาจารย์
เราก็ เราก็ไม่ได้ชอบเท่าไหร่
อาจารย์สอนอะไรอยู่นะตอนนั้นอะ
ตอนนั้นสอน วิชาสังคมพุทธศาสนาฮะพอพอสั่งเราก็รับสมัครเลยครับ
ไม่ไม่คิด เออ
โดยที่จับต้นชนปลายไม่ถูกว่าจะต้องทำยังไงคุณสมบัติเด็กเป็นยังไง รับสมัครเด็กที่สนใจอยากจะเล่นวอลเลย์บอลหญิงของโรงเรียน
เออ แค่นี้
แค่นี้ครับ
ถึงแม้เวลาจะผ่านไปกี่วัน กี่เดือน กี่ปี ความทรงจำกับเหตุการณ์ที่เป็นจุดเปลี่ยนของทีม ให้ยืนหยัดเป็นทีมวอลเลย์บอลที่แข็งแกร่งขึ้นมาได้นั้น มันคือวันเวลาที่น่าจดจำเสมอ เมื่อคิดถึงวันนั้น เมื่อยามท้อ กลับเป็นรอยยิ้มในใจขึ้นมาได้
ก็ ท้อเหมือนกันนะฮะว่าทำไมเราไม่ชนะใคร จะต้องซ้อมเด็กยังไงก็อยากจะสู้อยากชนะทีมอื่นเขาบ้างอย่างเงี้ย ก็เลยคุยกับเขาว่าเอางี้นะลูก พวกเราอย่าอย่าแตกทีมเรารวมทีมกันอีกปีปีหน้าอาจจะอาจจะชนะคนอื่นบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ผลงานของเหล่านักกีฬาวอลเลย์บอลรุ่นพี่ที่โด่งดังประสบผลสำเร็จ ถูกนำมาขึ้นเป็นทำเนียบภาพใหญ่ติดผนังในโรงยิม ให้รุ่นน้องได้ดูเป็นตัวอย่าง และเป็นกำลังใจในการฝึกซ้อมไปให้ถึงจุดหมาย
ปัจจุบันถ้าเป็นภาคอีสานนะครับหรือถ้าถ้าเรา อาจจะเป็นระดับประเทศไทยก็ได้ถ้าใครอยากติดทีมชาติจะมาอยู่ที่นี่ นะครับยิ่งระดับภาคอีสานเนี่ยใครอยากติดทีมชาติมาอยู่ที่นี่ซึ่งจริงๆแล้วมันมันไม่ใช่เป้าหมายที่ ที่เราต้องการ ทีมชาติก็อาจจะเป็นกำไรชีวิตของเด็ก นะครับ แต่สิ่งที่เราต้องการคือ เด็กได้มีการพัฒนาคุณภาพชีวิตของตัวเอง มีที่เรียนต่อ มีครูบาอาจารย์คอยสอนคอยดูแลคอยอบรมเรื่องนี้นิสัยใจคอ ครับแต่เด็กเราส่วนใหญ่ก็ ที่เข้าไปติดทีมชาติก็จะเป็นเด็กนักกีฬาที่รูปร่างค่อนข้างจะสูง เลยก็เลยเป็นส่วนที่ทำให้ผลักดันเด็ก ครับเหล่านี้ไปสู่ทีมชาติไทย
การฝึกสอนอย่างเป็นกันเอง พร้อมทีมสตาฟโค้ชผู้ช่วย ที่ให้การดูแลตัวนักกีฬาเสมือนหนึ่งครอบครัวเดียวกัน ร่วมทำกิจกรรมสานฝันให้กันและกัน มุ่งสู่จุดหมายคว้าชัยชนะมาด้วยกัน เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างของศูนย์บ่มเพาะนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิง ที่สร้างฝันให้เด็กนักเรียน ด้วยน้ำพักน้ำแรงของตัวเขาเอง กับเรือจ้างผู้คอยรับส่งให้ถึงฝั่งฝัน ที่ไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย ด้วยวิญญาณความเป็นครูผู้ให้